สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ review ไฟฉาย Headlamp นะครับ Olight Array 2S ตัวนี้เป็นไฟฉายคาดหัวที่ถูกพัฒนาต่อมาจาก ไฟฉายคาดหัวที่ผมชอบใช้มากตัวหนึ่งนะครับ ในเมื่อก่อนเนี่ยจะมีชื่อรุ่นว่า HS2 นะครับ Hotel Sierra 2 แล้วก็พัฒนามาเป็น Array เวอร์ชัน1 ก่อนหน้านี้ ท้ายวิดีโอเดี๋ยวผมจะเอามาเทียบให้ดูนะครับ ตัวนี้ราคาจำหน่ายซื้อผ่านบริษัท Olight นะครับ ในเว็บไซต์ olightstore.in.th หรือว่า Olight ประเทศไทยนะครับ Olight Thailand ก็ช่วงโปรโมชั่นจะมีราคาจำหน่ายที่ถูกแล้วก็มี bundle set ก็คือเป็นตัวที่เป็น i3T Brass ด้วยนะครับ ซึ่งตัวของ ไฟฉายตัวนี้อย่างเดียวนะครับ ถ้าซื้อช่วงที่ไม่มีโปรโมชั่นเนี่ย จะอยู่ที่ 2,560 บาท ซึ่งก็เป็นราคาที่ไม่ถูกมากแล้วก็ไม่แพงมากนะครับ ส่วนตัว ไฟฉายที่ซื้อในช่วงโปรโมชั่นนะครับ บวก i3T Brass นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดู นี่นะครับ ตัวนี้นะ 2 ตัวนี้นะครับ ในช่วงโปรโมชั่นที่ขายรวมกันพร้อมกันเนี่ย ซื้อมาในราคา 2,464 บาทนะครับ แต่ช่วงเอาโปรโมชั่นหรือว่าช่วงที่ไม่มีจัดโปรเนี่ย ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ 2,560 แล้ว ก็คือพูดง่ายๆก็คือซื้อไฟฉาย 2 ชิ้นนะครับ 2 ตัวนี้ในราคาที่ถูกกว่าไฟฉายชิ้นเดียวนอกโปรโมชั่นซะอีก เพราะฉะนั้นถ้าใครหาไฟฉายอยู่นะครับ ติดตามเว็บไซต์ olightstore.in.th นะครับได้เลย หรือว่าจะเข้าลิงก์ที่ผมให้ไว้ในรีวิวใน description หรือใน pin comment ก็ได้นะครับ ตัวไฟฉายตัวนี้จำหน่ายแยกนะครับ ถ้าซื้อช่วงนอกโปรเนี่ย 960 บาทเลย เกือบพันเลยนะ ส่วนตัวนี้คือ 2,560 เลยนะครับ รวมกันก็ตั้ง 3,000 กว่าบาทแล้วนะครับ ก็ ไม่ถูกเลยนะครับ แต่ผมซื้อมา 2 ชิ้นนี้ในช่วงโปรแค่ 2,464 บาท ซึ่งคุ้มมากเลยนะครับ โอเค ไฟฉายตัวนี้ก็มีความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 1,000 ลูเมนส์นะครับ แล้วตัวนี้เป็น Hand Wave Control Triple Task Headlamp ก็คือเป็นไฟฉายคาดหัวที่มีฟังก์ชันก็คือการใช้มือหรือว่าใช้ gesture control นะครับ การโบก จะเป็นการควบคุมแสง ลดแสง เพิ่มแสง แล้วก็เปลี่ยนโหมดแสงนะครับ เดี๋ยวในรีวิวผมจะแนะนำให้ดูว่ามีการทำ gesture ยังไงนะครับ โบกยังไง ใช้งานยังไงบ้าง ด้านหลังกล่องจะมีรายละเอียดบอกถึงความสว่างสูงสุดของแสงมีทั้งหมดใช้งานได้ 3 แบบนะครับ คือแสงกว้างบวกแสงพุ่งรวมกันที่1,000ลูเมนที่ max นะครับ 4 ชั่วโมง น่าจะมี drop down ด้วยแหละนะครับ Flood คือแสงกระจายที่ 500 ลูเมนนะครับสูงสุด แล้วก็ Red Light คือแสงแดงที่ 200 ลูเมน Run Time ทุกโหมดเลยนะครับ ทุกโหมดทั้งเป็นกระจายกว้างรวมกัน แล้วก็ Red Light เนี่ยดีหมดเลยทุกโหมดนะครับ ทั้งตั้งแต่ low medium แล้วก็ high ด้วย ตัวนี้เป็น IPX4 นะครับ แล้วก็น้ำหนัก ไม่ทราบนะ เดี๋ยวไปดูใน pin comment กับ description แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูรีวิวกันเลยนะครับ ในนี้จะมีคู่มือมาให้ด้วย มีตัวไฟฉาย เรายก ตัวกล่องฝาแบบนี้ออกนะครับ เราจะมีคู่มือภาษาอังกฤษอยู่บอกอยู่ถึงการใช้งาน แล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดที่มีมาก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่แพ็คสาย USB headband แล้วก็ตัวอุปกรณ์นะครับ แบตเตอรี่ถูกติดตั้งอยู่ภายในแบตเตอรี่แพ็คแล้ว แกะออกมาแบบนี้ ในนี้จะมีอะไรมาให้อีกบ้างนะครับ ในนี้จะมีเป็น Wire Management หรือว่าเป็นสายจัดการเคเบิลนะครับ คือเวลาเราใช้สายคาดศีรษะมันจะมีสายที่มันเป็นส่วนเกินออกมาเกะกะ ก็สามารถจะใช้ตัวอุปกรณ์ที่เขาให้มา 2 ชิ้นนี้นะครับ คล้องกับตัว headband ตรงนี้ แล้วก็จัดการสายเคเบิลได้ แล้วก็จะมี USB C นะครับ USB Type C ให้มา 1 เส้น ซึ่งก็ใครใช้โทรศัพท์ Android นะครับ อยู่เป็นประจำก็จะมีสายพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องกังวลว่าเฮ้ยต้องใช้ magnetic charge ไหมต้องอะไรไหมแบบนั้นนะครับ ใช้งานกับอุปกรณ์ตัวนี้ได้เลย แล้วก็อุปกรณ์ตัวนี้ก็มาแค่นี้นะครับ simple มาก แล้วถามว่ามันเหมาะกับใครนะครับ คือถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยจะใช้งานยังไงแล้วคนแบบไหนหรือว่าคนประเภทไหนทำงานอะไรแบบไหนถึงจะซื้อนะครับ ก็คือบอกเลยว่าคนแบบผมนี่แหละ คนแบบผมคือคนที่แบบอยากได้ก็ซื้อนะครับ มีตังค์ซื้อก็ซื้อ อันนี้จะเป็นตัวปิดหน้าเลนส์ซึ่งใหม่เนี่ยเขาจะติดมา แล้วก็จะบอกไว้เลยว่าลอกแผ่นฟิล์มนี้ออกนะครับ ก่อนใช้งาน เพราะมันเป็นตัวป้องกันหน้าเลนส์ไม่ให้โดนฝุ่นหรือเป็นรอยนะครับ ก็ลอกออกแล้วเราจะเจอกับตัวอุปกรณ์พร้อมสาย headband ที่เขาทำมาแล้วนะครับ ติดตั้งมาเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลย ซึ่งตัว headband หรือว่าสายรัดศีรษะนี้จะเป็น elastic จะมีสัญลักษณ์ Olight อยู่ เราจะเห็นว่ามันจะมีร่องนะครับสองร่องนี้เป็นสีน้ำเงินข้างใน ซึ่งตรงนี้จะเป็นช่องที่ให้ความชื้นแล้วก็เหงื่อระบายออกเวลาใช้งานระยะเวลานานๆนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวปรับความกระชับ แล้วก็แบตเตอรี่แพ็คอยู่บริเวณด้านหลัง ซึ่งแบตเตอรี่แพ็คตัวนี้นะครับจะเป็นแบตเตอรี่แพ็คความจุ 2,600 มิลลิแอมป์อาว 3.6 โวลต์ 9.36 วัตต์ต่อชั่วโมง เป็น USB-C input 5 โวลต์ 1A แบตเตอรี่แพ็คมีสัญลักษณ์ Olight อยู่นะ เป็นพลาสติก ส่วนด้านล่างก็จะมีพอร์ต USB-C นะครับ ปิดไว้ด้วยจุกยางแบบนี้ ถามว่าทำไมเขาถึงทำพอร์ตไว้ข้างล่างแบบนี้นะครับ ไม่ทำไว้ข้างบนหรือว่าข้างๆ เพราะว่าเวลาฝนตกนะครับ น้ำลงมาน้ำจะซึมจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำแต่ถ้าไว้ด้านล่างเนี่ยโอกาสที่น้ำจะซึมเข้าไปเนี่ยมีน้อยลงนะครับเราไฟฉายตัวนี้ก็เป็นแค่ IPX4 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวขอดูรายละเอียดก่อน ใช่นะครับ เป็น IPX4 ก็คือไม่ได้ว่าสามารถว่าลงลุยน้ำอะไรขนาดนั้น แต่ว่าน้ำกระเซ็นฝนตกเนี่ยใช้งานได้นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีเป็นสายเคเบิลที่เชื่อมต่อจากแบตเตอรี่แพ็คด้านหลังนะครับ มาจนถึงบริเวณด้านหน้า แล้วก็จะมี cable management ที่ผมบอกตะกี้นะครับ อันนี้เขาติดตั้งมา 2 อันนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็บริเวณกึ่งกลางของตัวสายเคเบิลก็จะเป็น bungee ซึ่งจะออกแบบมาให้ยืดหยุ่นตามสรีระหรือว่าศีรษะของผู้ใช้งาน นอกจากนี้ก็จะมีตัว housing ของไฟฉายนะครับ ซึ่งตัว housing ที่เป็นตัวโครงสร้างไฟฉายเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ anodize สีดำ แล้วก็จะมีเมาส์ยึดติดกับตัว bracket หรือว่าตัวเมาส์นะครับแบบนี้ซึ่งสามารถจะถอดตัวสายนะครับออกได้ถ้าเราไม่ต้องการใช้งาน ดึงออกเลยหรือว่าต้องการ service นะครับถอดออกได้เลยทั้งสองฝั่ง แล้วก็สายก็จะลิงก์ไปที่ตัวแบตเตอรี่แพ็คเพียงเท่านั้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับความกระชับของตัวอุปกรณ์ตัวนี้ได้ด้วย ด้วยการปรับเลื่อน buckle ตรงนี้ ไม่มี overhead band มาให้นะครับ มีแค่ headband เฉยๆ ส่วนการใช้งาน UI แล้วก็ดีไซน์ หน้าเลนส์นะครับจะมีแสงสีแดง red light มีแสง white beam นะครับ ก็คือเป็น natural white แล้วก็หรือว่าเป็น white light ผมไม่แน่ใจ แล้วก็เป็นแสงพุ่งนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแสงหลัก ส่วนสีดำๆข้างล่างตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ ซึ่งตรวจจับการเคลื่อนไหวของหน้าเลนส์นะครับ เวลามีอะไรมาขยับหน้าเลนส์ก็จะเป็นการสั่งงานเปิดหรือปิดแสงไฟฉายหรือปรับอะไรต่างๆนะครับ ด้านบนจะมีปุ่มเปิดปิด ซึ่งเป็นปุ่มสี่เหลี่ยมนูน มี accent สีฟ้า มีโลโก้ Olight แล้วด้านหลังก็จะมี heat sink หรือว่าร่องระบายความร้อนนะครับ อยู่ด้านหลังทั้งหมดเลย ส่วนด้านล่างก็จะเป็นชื่อโมเดล Array 2S นะครับ แบบนี้ เดี๋ยวเรามาดู UI กันนะครับ แล้วก็ระดับความสว่างด้วยว่าไฟฉายตัวนี้มีการควบคุมใช้งานยังไงบ้างสำหรับ UI การใช้งานนะครับ ทันทีที่เราสัมผัสสวิตช์เมื่อไฟฉายล็อกอยู่นะครับ มันจะมีไฟ blink ขึ้นมาที่ด้านหน้าหนึ่งครั้ง แต่ไฟไม่สามารถจะเปิดใช้งานได้ แล้วก็จะมีไฟที่ indicator บอกกระพริบตรงนี้ ซึ่งเป็นไฟบอกสถานะแบตอยู่ด้วยนะครับ จะมีไฟทั้งหมดน่าจะเป็น 6 หรือ 7 ดวงนะครับ ขึ้นติดแบบนี้นะครับ น่าจะเป็น6นะ6ระดับด้วยกัน ไฟล็อกอยู่นะครับ กดคลิกก็จะแค่ blink ครั้งเดียว เราจะออกจากการล็อกหรือว่า unlock นะครับ ก็กดสวิตช์ด้านบนค้างสักครู่หนึ่ง ไฟจะทำการเปิดใช้งานขึ้นมาที่ระดับต่ำหรือว่ากลางหรือว่าสูงก็ตามที่เป็นไฟกระจายกว้างนะครับ กดคลิก 1 ครั้งเพื่อปิด คลิกอีกครั้งเพื่อเปิด last use memory ตัวนี้เป็นไฟแสงกระจายกว้างนะครับ ซึ่งก็จะให้แสงอมเหลืองๆหน่อย กดคลิกปิดนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะใช้งานนะครับ ต้องการจะใช้งานไฟแสงอื่นหรือระดับอื่นทำได้ยังไงบ้างนะครับ ซึ่งเซ็นเซอร์ตัวของแสงตัวนี้ก็จะทำงานนะครับ ด้วยการขยับ สังเกตดูว่าผมสามารถที่จะเปิดปิดไฟ 2 จุดนี้นะครับ ได้ด้วยการขยับนิ้วหรือว่าการโบกมือจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายนะครับ ตอนนี้จะมีแค่ไฟที่ติดอยู่แค่ตรงกลางนะครับ เท่านั้นนะครับ ผมจะลองปรับความสว่างต่ำๆดูนะแสงมัน flare มากเลยนะครับ อันนี้คือติด 2 ดวงโบกมาด้านนี้ก็จะติดแค่ดวงเดียวนะครับ ไม่ได้ใช้ปุ่มกดอะไรเลยนะครับ ใช้แค่นิ้วนะครับ ติด 2 นะครับ ติดแค่ 1 ดวง อันนี้เป็นการใช้ gesture control หรือใช้ motion sensor ในการ detect ส่วนการปรับแสงปกตินะครับ ก็เวลาเรากดใช้งานเพียงแต่กดสวิตช์ค้างลงไปนะครับ แสงก็จะเพิ่มความสว่างไปถึงระดับที่สูงขึ้น low medium high นะครับ เราค่อนข้างที่จะเปลี่ยนระดับแสงที่เร็วมาก ๆ เลยด้วยนะครับ low medium high เอาอะไรก็กดปิดไปก็จะเปิดมาอยู่ที่ระดับนั้นนะครับ ซึ่งแสงก็จะสว่างจริง ๆ เลยนะครับ ส่วนแสงอื่นอย่างเช่นแสงแดง หรือว่าแสงที่เปิดทั้ง flood ทั้ง spot ทำยังไงก็เปิดแล้วกด double click นะครับ คลิกคลิกแสงก็จะมาทั้งแสงกระจายกว้างและแสงพุ่งนะครับทั้งคู่เลย เราสามารถที่จะเพิ่มลดความสว่างได้ด้วยการใช้เซ็นเซอร์ motion ลูบจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายนี่ก็จะเป็นการนะครับเปลี่ยนโหมดแสงซึ่งแสงมันฟุ้งกระจายมากเลยนะครับ อันนี้การเพิ่มแสงทำได้ด้วยการโบกขึ้นนะครับ แสงก็จะสว่างขึ้น โบกลงนะครับ แสงก็จะหรี่ลงนะครับ เซ็นเซอร์ทำงานได้รวดเร็วมากเลย อันนี้คือเนื่องจากวิดีโอมันคือแสงมันแยงเข้ากล้องนะครับ มันเลยเอาโฟกัสตลอดขึ้นนะครับ ผมจะลองให้ดูแล้วกันนะ นี่นะครับ อันนี้ โบกขึ้น เพิ่มขึ้นเนาะโบกลงนะครับ แสงก็จะ drop ลงนะครับ ต้นวิดีโออาจจะเห็น motion ไปแล้วนะครับ ว่าใช้งานยังไง double click อีกนะครับ ก็จะเป็น red light ซึ่ง red light เองก็จะมีระดับแสงใช้งานต่ำกลางสูงเหมือนกันครับ low medium high เหมือนกัน ปิดไปเปิดมาก็จะอยู่ที่แสงโหมดนั้นระดับนั้นนะครับ สรุปการใช้งานก็คือกดคลิกเพื่อเปิดนะครับ กดคลิกเพื่อปิด แสงจะจดจำโหมดล่าสุดไม่ว่าจะเป็นแสงแดง แสงกระจายหรือว่าเปิดทั้งคู่นะครับ การเปลี่ยนระดับแสงหลังจากเปิดแล้วกดสวิตช์ค้าง ก็จะเป็นการเพิ่มจนถึงสุดแล้ววนกลับมาที่เบาอีกนะครับ การกดอีกครั้งหนึ่งปิด ถ้าเราเปิดแสงแล้วต้องการที่จะปรับความสว่าง โดยการใช้มือโบกก็คือโบกขึ้น เพิ่มความสว่างนะครับ เดี๋ยวลองดูเนาะนี่นะครับ ผมจะลองลดความสว่างไปที่ระดับ low แล้วกันนี่คือ low นะครับ โบกลงนะครับ ก็จะลดความสว่างถ้าโบกขึ้น แสงก็จะสว่างขึ้นนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะในวิดีโอนะครับ มันก็จะลดความสว่าง เพิ่มความสว่างแบบนี้นะครับ friendly ดีนะครับ คลิกเปิด คลิกปิด last use memory ต่ำกลางสูง แล้วก็เปิดแล้วกด double click เปลี่ยนเป็นแดงหรือ double click อีกก็เปลี่ยนเป็นกระจายอย่างเดียวระยะใกล้ double click อีกก็จะเป็นทั้งพุ่งทั้งกระจายมาด้วยกัน แล้วก็ใช้เซ็นเซอร์โบกลงลดแสงนะครับ โบกขึ้นเพิ่มแสงแบบเนี้ย ก็เซ็นเซอร์ก็ไวดีนะครับ นี่ครับลด อันนี้เพิ่มนะครับ สังเกตดูว่าแสงมันจะ flare ขึ้นเลยนะครับ ปึ้งเลย นะครับ ส่วนการเปลี่ยนโหมดก็ double click นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นแดง ไฟก้มได้ด้วยนะครับ ก้มได้ประมาณหนึ่ง แหงนได้ด้วย 90 องศาแต่แหงนกว่านี้ไม่ได้แล้ว แล้วก็ กด 3 คลิก 1 2 3 from on นะครับ ก็จะเข้า SOS ขึ้นจะกระพริบทั้งไฟกว้างและไฟพุ่งไปพร้อมๆกัน ส่วนระดับความสว่างที่มีนะครับในไฟฉายรุ่นนี้ ผมจะลดเป็นแสงสีแดงแล้วกัน เพราะมันแยงตามากเลยนะครับ ขนาดรีวิว แล้วก็ค่อนข้างจ้าด้วย ไม่นั้นเดี๋ยวจะเวียนหัวกันตอนนี้ผมก็น่าจะไปเรียนเวียนหัวแล้ว Flood บวก Spot นะครับ High ที่ 1,000 ลูเมน Run Time 4 ชั่วโมง ไม่แน่ใจมีdrop down ไหมแต่อุ่นอยู่นะครับ แล้วก็ Medium ที่ 500 ลูเมนนะครับ อยู่ที่ 5 ชั่วโมง Low ที่ 100 ลูเมน 13 ชั่วโมงครึ่งนะครับ Flood Light คือแสงกระจายเท่านั้นนะครับ High ที่ 500 ลูเมนที่ 5 ชั่วโมง Medium 250 ลูเมนที่ 6 ชั่วโมงครึ่ง Low ที่ 30 ลูเมนที่ 30 ชั่วโมง แล้วก็ Red Light นะครับ โหมด High อยู่ที่ 200 ลูเมนนะครับ Run Time อยู่ที่ 5 ชั่วโมงครึ่ง Medium อยู่ที่ 100 ลูเมนอยู่ที่ 8 ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็สุดท้าย Low อยู่ที่ 40 ลูเมน Run Time ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าตัวสติกเกอร์มันบังอยู่ แต่คิดว่าน่าจะนานเป็น 10 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง ขนาด Medium 100 ลูเมนยังเป็น 8 ชั่วโมงเลย 40 ลูเมนนี่น่าจะนานมาก ๆ เลยเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็น Array 2S นะครับ ที่มีเซ็นเซอร์ S คือเซ็นเซอร์ สามารถที่จะโบกเพื่อลดแสงหรือว่าเพิ่มแสงได้นะครับ ตามที่เราต้องการเลยเราชอบอะไรเราก็ปึ๊บปึ๊บนะครับ ปัดไปปัดมาแบบนี้ โบกขึ้นเพิ่มโบกลงลดนะครับ โบกซ้ายไปขวาสลับโหมดอะไรแบบนี้ ซึ่งก็สะดวกใช้งานดีนี่ก็เป็น Array 2S นะครับ ชอบมากเลย ที่เหลือเป็นโบนัสนะครับท้ายคลิป โบนัสท้ายคลิปนะครับ ผมเองใช้ Product หรือว่า Headlamp ของ Olight อยู่ตั้งแต่เป็น HS2 นะครับ แล้วก็มี Nova Nova Mini อะไรเงี้ย ใช้จนสายนะครับ สายไฟฉีกหมดแล้วนะครับ ขาดหมดแล้ว แล้วก็ซ่อมนะครับ พันเองซ่อมเอง ยังใช้งานได้อยู่เลยนะครับ นี่นะครับ พันตั้งแต่ตรงนี้พันหมดเลย คือถ้า Olight ดูรีวิวผมอยู่นะครับ มีเสียงเตือนนะครับ แบตมัน low นะครับนี่รุ่นเก่าแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นชื่อรุ่น HS2 มั้ง ใช่ไหมนี่นะครับ HS2 Hotel Sierra 2 นะครับ เป็นรุ่นก่อน Array 1 อีกนะครับ ก็ UI ต่างๆกันไปแหละ มีกดค้างเพื่อปิดกดคลิกเพื่อเปิดนะครับ แล้วก็มีตัว Array 1 เป็น Magnetic Charge ข้างหลังนะครับหัวคล้ายๆกันแต่ UI ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวสายนี้นานๆไปก็แตกนะครับ คิดว่าน่าจะขาด ซึ่งผมว่า Olight น่าจะพัฒนาเรื่องของ Product ตรงนี้นะครับ แล้วสุดท้ายก็เป็นตัว Array 2S นะครับ เซนเซอร์ที่ผมเองชื่นชอบ UI มันมากเลย แล้วก็มีแสงแดงให้ใช้ด้วยชอบชอบนะครับ ปกติเองก็ติดตาม Olight อยู่เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใช้ของ Olight อยู่ตลอดเลยนะครับ ใช้งานจนผุพังจนเสื่อมสภาพไป ครับจะดังอะไรมากมาย นะครับ เป็นการเตือนแบตเตอรี่ low นะครับ นั่นเองก็ต้องไปชาร์จ เป็นแบตเตอรี่ในหมดเลย แต่ตัวนี้ใช้ USB ธรรมดานะครับ เสียบชาร์จ ตัวนี้มาเป็น magnetic charge แล้วตัวนี้ก็เป็น USB-C นะครับ ก็แล้วแต่ความชื่นชอบแต่ผมใช้งานตัวนี้บ่อยมากเลย นะครับ นี่ก็คือ Olight Array Series นะครับ HS2 Array 1 นะครับ Array ภาค 1 นะครับ อันนี้ Array ภาค 2S อนาคตถ้ามี Array 2 ไม่ S มาไม่มีเซ็นเซอร์มาก็น่าจะใช้อีกแหละนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามชม ขอบคุณ Olight Thailand ที่นำของดีๆมาให้นะครับ ซื้อ แล้วก็ติดตามกันต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า episode หน้า HEBI RAIDEN out.